ตอนนี้เวลา 22.44 นะคะทุกคน สวัสดียามดึกของวันที่มีจันทรุปราคาเต็มดวงนะคะ วันนี้เป็นวันที่ เขาบอกว่า เราจะปลดปล่อยพลังงานเก่าๆ แล้วก็เปิดรับพลังงานใหม่ๆนะคะ พัดถือโอกาส ตรงนี้ออกมารับพลังงานแสงจันทร์ แล้วก็พาพี่ไพ่ ออกมา รับแสงจันทร์นะคะ ตรงที่เห็นนี้เป็นพี่ไรเซียนะ พี่เรนโบว์ แล้วก็พี่ไรเดอร์เวทนะคะ พี่ไพ่ไรเดอร์เวทพัดใช้สำหรับดูดวงส่วนตัว หลังไมค์หลังไลฟ์สดนะคะ เป็นพี่ไพ่ที่พัดใช้ประกอบสัมมาอาชีพของตัวเอง แล้วก็ใช้เรียน นะคะ วันนี้มีความตั้งใจอย่างมากๆที่จะพา พี่ๆที่มีอยู่3สำรับนะคะ พาพี่ๆเขามาอาบแสงจันทร์ โดยตั้งใจอย่างยิ่งที่จะดึงพลังงาน พี่ไพ่ที่ ดีๆนะคะ ที่มีความหมายดีๆ มาให้กับทุกคน ทุกสำรับพัดนำด้วยเดอะซันนะคะ มีน้องเหมียวนะคะ มีน้องเหมียวเข้ามา จ๊ะเอ๋กันลูก โอ๊ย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  <laughs> มีน้องเหมียว ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นเขานะนี่นี่นี่ <laughs> มีน้องเหมียวนะคะ ตอนนี้เจ้าหมูหยองค่ะ เข้ามาเป็นเพื่อน 0022 เที่ยงคืน 22 นาทีนะคะ จันทรุปราคา ตอนนี้จะเกือบเต็มดวงแล้วนะทุกคน เราจะเริ่มเห็นพระจันทร์กำลัง เริ่มเป็นสี แดง ขอถือโอกาสทุกคนถ้าใครที่ผ่านมาดูคลิปนี้นะคะ ก็ ขอให้ ทุกคนได้ปลดปล่อยพลังงานที่เป็น ลบนะคะ กับตัวเอง กับใจตัวเองนะคะ ค่อยๆปล่อยมันออกไปนะคะ เราจะมาปลดปล่อยไปเป็นเพื่อนกัน ค่อยๆปล่อยไปทีละนิดก็ได้นะคะ ทุกคน ถ้ามันไม่สามารถที่จะปล่อยทุกอย่างไปได้อย่างรวดเร็ว ไม่เป็นไรเนาะวันนี้นะคะ ก็ถือให้ทุกคนเป็นวันเริ่มต้น ที่เราจะได้ปล่อยพลังงาน ที่มันเป็น toxic ออกจากตัวเราไปนะคะ แล้ว เรามาค่อยๆเปิดรับ พลังงานดีๆ พลังงานใหม่ๆ ที่เป็นพลังงานบวกๆ เข้ามาให้กับชีวิตของตัวเอง เริ่มนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะทุกคนเนาะ ขอให้ทุกคนมีชีวิตใหม่ที่ดีที่มีความสุข ตามที่ทุกคนได้ตั้งใจไว้นะคะ